I am what I am.
หันมายิ้มนิดนึง
ท่านผู้ชมคงจะมองเห็นภาพที่ผมโชว์ให้เห็นแล้วนี่นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของการต่อสู้ของกลุ่มเชียงใหม่อารยะ ตัวผมเองก็เป็นแกนนำในการรวบรวมผู้คนในช่วงระยะเวลา สาม ปี ในการที่จะพยายามบอกกับคนจำนวนมากในเมืองเชียงใหม่นะครับว่าเราไม่เห็นด้วยกับกรณีนางสาวเชียงใหม่ต้องมาใส่ชุดว่ายน้ำประกวดนะครับ เราอยากเห็นนางสาวเชียงใหม่อยู่ในชุดซึ่งมีความเป็นล้านนา ชุดที่มีการปิดมิดชิด ส่วนการประกวดรูปร่างทรวดทรงผิวพรรณเนี่ยมีช่วงเวลาที่คณะกรรมการดูอยู่แล้ว สื่อมวลชนก็มาดูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปเดินทงๆกันที่งานฤดูหนาว ซึ่งเป็นงานที่เป็นเวทีเปิด อุ้มลูกจูงหลานมาดูได้นะครับ คนเมาคนที่กินเหล้าเมาสุราก็เข้ามาได้ อันนี้เป็นเรื่องซึ่งมีความไม่เหมาะสมและที่สำคัญที่สุดก็คือ สาวน้อยเอื้องเหนือของเราเนี่ยก็เหมือนถูกกระทำย่ำยี คิดให้ดีๆนะครับว่าเรากำลังขายอะไร เรากำลังขายศิลปะวัฒนธรรมและเมืองน่าอยู่ เมืองที่มีความงดงาม แต่ณวันนี้เนี่ยเราก็ยังปากว่าตาขยิบก็คือเรายังปล่อยให้สาวน้อยของเราเนี่ยต้องมาสวมชุดนุ่งน้อยห่มน้อย ท้าลมหนาวกัน ในงานประกวดนางสาวเชียงใหม่เป็นเรื่องที่ผมจะต้อง take side หรือเลือกข้างอย่างเกย์นที เอาละครับ กรณีนางสาวเชียงใหม่กับชุดว่ายน้ำเนี่ยผมต้องเรียนว่าผมทำงานหนักกับกลุ่มเชียงใหม่อารยะนะครับ มีคุณสิริกรอินพรหมและยังมีอีกหลายคนนะครับ ไม่อยากเอ่ยชื่อ เอ่ยชื่อก็จำไม่ได้เพราะมันนานแล้ว เอาเป็นว่าเราเหนื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าปีที่แล้วเราได้ประกาศกร้าวเลยล่ะว่าเราจะเป็นปีสุดท้ายละ เราถึงขนาดเอาเตาอั้งโล่ไปเอาน้องผู้หญิงเนี่ยเขาอุตส่าห์เสียสละนุ่งชุดว่ายน้ำไปหน้าศาลากลาง โอ้โหไปทำทุกวิถีทาง เพื่อให้สื่อมวลชนเนี่ยกระพือข่าวนี้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ประกวดแต่งชุดสวยๆก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องให้มันนั่งคนดูผอบกอยมองเห็นความขาวความอะไรต่างๆหน้าเวทีเนี่ยซึ่งเป็นเหยื่อสายตาของพวกที่มีความมากๆทางด้านของการอยากจะดูสาวน้อยในชุดนุ่งน้อยห่มน้อย คงพูดประมาณนี้ครับแรงกว่านี้ก็คงจะไม่เหมาะสม เอาเป็นว่าผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วล่ะ จนกระทั่งเมื่อวานแล้วก็วันนี้เจอเลย ผู้สื่อข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวระดับแนวหน้าของประเทศไทยเนี่ยได้โทรมาหาผม ว่าพี่นาทีคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องกรณีนางสาวเชียงใหม่กับชุดว่ายน้ำซึ่งปีนี้เขายังจะใส่ ผมเองผมก็พูดไปเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้สนใจอยากจะพูดหรือตอบอะไรอีกแล้ว เพราะว่าผมพอแล้ว แล้วยอมยกธงก็คือต้องทำท่านี้ แล้วก็บอกว่าผม I'm surrender ยอมแพ้ เพราะเนื่องจากว่าสู้ยังไงก็ไม่ชนะหรอกครับ เรื่องนี้เนี่ยผมจะเรียนนะฮะว่าผมไปถึงเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่นะฮะ ซึ่งท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรม คนแรกของประเทศและเป็นประธานสภาวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ คนแรกและคนปัจจุบันยาวนานมาก ไปถึงหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ไปถึงท่านเลยคุยกับท่านด้วย แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือไปยื่นหนังสือให้กับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย ที่มาจากการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยเนี่ย ผมไปยื่นให้ที่ลานครูบาเจ้าศรีวิชัยด้วยซ้ำตอนที่ท่านรับตำแหน่งใหม่ๆ จะให้ผมทำอะไรอีกล่ะครับ มันไม่มีอะไรที่ผมจะทำได้แล้ว มันเต็มที่เต็มกลืนเต็มกลั้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีหนังสือพิมพ์มาอีกแล้ว ผมก็เลยอธิบายความว่าผมไม่สามารถจะทำอะไรได้อีกแล้ว ใครที่อยากจะเห็นสาวน้อยอยู่ในชุดนุ่งน้อยห่มน้อย อยากจะริดรอนศักดิ์ศรีผู้หญิง อยากจะเอาผู้หญิงเป็นสินค้า เพื่อลากจูงคนที่มีราคะตัณหาเหล่านี้เข้ามาในงานก็เชิญ ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าจะเลือกข้าง ก็คงผมว่าผมเลือกข้างอย่างนี้ดีกว่าไหมฮะ คือหนึ่ง มีคนบอกว่าเอางี้ดีไหม ให้เขาใส่ชุดว่ายน้ำ แต่เป็นในการประกวดเนี่ย เป็นชุดว่ายน้ำประเภท one piece piece ก็ P I E C E แปลว่าชิ้น คือชิ้นเดียวติดกันเลย อันนี้แล้วกัน และอีกอันนึงก็คือ ไหนๆจะใส่แล้วมันเป็น two pieces ก็คือสองชิ้นคือด้านบนชิ้นหนึ่ง แล้วด้านล่างชิ้นหนึ่ง เอาว่าเลือกแบบนี้ดีกว่าเนาะ มัน มัน มันค่อนข้างจะไม่ ไม่เป็นสาระในความคิดผมเท่าไหร่ แต่ว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ เผื่อจะได้แง่คิด นี่ก็ไม่ได้เตรียมความคิดมาก่อน เอาเป็นว่า หนึ่ง ก็คือ one piece สอง two pieces ถ้าสำหรับผมเนี่ย จริงๆผมไม่อยากจะเปลี่ยนก็ไม่ได้แล้วนะ เอาตัดสินใจมาแล้วก็เอาเป็นว่า ถ้าผมเลือกข้างเนี่ยนะ one piece เนี่ยมันก็คือชิ้นเดียวนะครับ มันก็จะเห็นเนื้อน้อยหน่อย ถูกไหมครับ เพราะอย่างน้อยมันก็บังสะดือ บางคนสะดือจุ่น บางคนสะดือโบ บางคนสะดือตื้นๆ หลุมๆ ลึกๆ ก็สุดแท้แต่ อย่างน้อยก็บังออกไปได้หน่อย แต่อีกฝ่ายนึงนี่ใช้ผ้าน้อยหน่อย ประหยัดผ้า อ่ะ ชิ้นบน แล้วก็เว้นไปอีกสักคืบ คืบละคืบครึ่ง แล้วก็ไปชิ้นล่าง เลือกข้าง Take Side by เกย์นที ผมคงจะต้องขออนุญาตเลือกข้างนี้ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ จะพูดเรื่องนี้แล้วก็ต้องยอมรับสภาพว่า จินตนาการผมไปแล้วผมก็รู้สึกแย่มากๆ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเอาละเราอยู่ในสังคม ซึ่งคนจำนวนหนึ่งมีอิทธิพลต่อความคิดของบ้านของเมืองนี้ เพราะฉะนั้นเขายังยืนกรานว่าจะต้องมีการนุ่งชุดว่ายน้ำก็ขอให้เป็นขอร้องขอ ภาวนาเถอะ ว่าถ้ามันจำเป็นต้องมีอีกเนี่ยต่อไปอีกชั่วนานตาปีเนี่ยขอให้เป็น ชุดว่ายน้ำ one piece ก็คือชิ้นเดียวตั้งแต่หน้าอก ควบไปถึงเอวจนกระทั่งถึง เป็นแบบกางเกงเหมือนกางเกง สั้นๆนะครับ หรือติ้วๆหรือเรียกว่าเป็นกางเกงว่ายน้ำอะไรเงี้ยให้เป็นชิ้นเดียว เพราะว่ากรณีทำสองชิ้นเนี่ย ผมว่ามันยิ่ง สร้างบรรยากาศให้มองไปทางด้านเซ็กส์มาก สังเกตดูไหมฮะ ว่าในคลิปโทษทีผมก็ไม่เคยดูจริงจังนะแต่บางทีเราเข้า Facebook อะไรมันก็หรือว่าดูทีวีเนี่ยบางทีบางช่องก็มีเนาะสังเกตว่าช่องที่โฆษณาว่ากดเข้ามาเลยมีสาวๆจะคอยต้อนรับ ก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนมากใส่สองชิ้นอ่ะอาจจะเป็นชุดว่ายน้ำอ่ะ แต่ดูแล้วมันมัน มันนำมาซึ่งความรู้สึกว่านำเสนอเรื่องของทางเพศมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องการลดทอนความรู้สึกของ พวกที่ไปนั่งด้านหน้าเวทีแล้วน้ำลายสอหรือน้ำลายหยดเนี่ยนะ ทำเป็นชิ้นเดียวดีกว่า แล้วพยายามให้มิดชิดหน่อย แล้วเวลาเลือกเนี่ยได้ยินว่าทาง บรรดา นางงามเป็นคนเลือกเอง หรือบางทีก็พี่เลี้ยงนางงามเป็นคนเลือกให้ ก็ขอความกรุณาเถอะพี่เลี้ยงนางงามและนางงามจ๋า คุณพยายามเลือกอะไรที่มันปกปิดสัดส่วนอะไรที่ เป็นของลับของส่วนของคุณให้มากที่สุดเถอะ เราก็รู้อยู่ว่ามันปกปิดได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็เอาที่มันมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เลือกได้ก็แล้วกัน ไม่ใช่ ไปคิดว่าเอ๊ะเราแต่งชุดยิ่งโอ้โหคือเท่าไหร่ฮาเท่าไหร่ มันยิ่งได้คะแนน อย่างนี้จะไหวเหรอฮะ มันยิ่งทำให้บรรยากาศของการประกวดนางสาวเชียงใหม่ มันยิ่งเข้ารกเข้าพง มันจะเสียหายไปกันยกกันใหญ่ เพราะฉะนั้น ได้โปรดกรุณา เลือกนะฮะ ที่มันบดมันบังของลับของสงวนที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยก็ให้เกียรติพวกคุณ พี่เลี้ยงก็กรุณาหน่อย ดูแลนางงามให้นางงามเปรียบเสมือนของที่ท่านรักเหมือนลูกของท่านหลานของท่านจริงๆอย่าให้ใครมาล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายตาการใช้กล้องส่องถ่าย เหล่านี้เป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่า เราไม่ควรจะต้องพูดกันมากมายอีกแล้ว เอาเป็นว่าเลือกข้างนี้ Take side ให้ใส่ one piece นะก็ยังดีกว่า two pieces ก็ขอขอบคุณ สาหร่ายเกลียวทองบุญสมฟาร์มนะมีทั้งชนิดเม็ดชนิดแคปซูลนะครับอยู่ใน แพคเกจจิ้งแบบนี้เลือกได้นะส่วนผมเองนี่อีกสักครู่หนึ่งนะครับต้องมาฟัง เพราะผมเองอดไม่ได้ที่ต้องพูดเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่อันตรายอยู่แต่คิดว่า เป็นเกย์นทีต้อง take side ครับครู่เดียวครับ